ทองคำนะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นแบบสมบูรณ์อยู่นะครับแต่เทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันเสียสมดุลแล้วนะครับแล้วก็เสียสมดุลแบบเต็มที่เช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้ครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา สวัสดีครับมาดูกันนะครับก่อนที่จะตี 5ตลาดเปิดนะครับก็ทองคำณปัจจุบันนี้นะครับนะยังปิดตลาดอยู่ที่ราคา 3,643 เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่ 31.76 บาทต่อดอลลาร์นะครับราคาทองแท่ง 9.5 ครับอยู่ที่กรอบราคา 54,550 จนถึง 54,650 บาทต่อบาททอง นะครับฉะนั้นแล้วครับคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ 15 ถึง 17 กันยายน 68 จะมีดังนี้เลยนะครับ พูดถึง Gold Spot ก่อนนะครับหรือแบบ USD ต่อออนหรือแบบ XAU ต่อ USD เนี่ยนะครับภาพรวมนะครับทองคำนะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นแบบสมบูรณ์อยู่นะครับแต่ เทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันเสียสมดุลแล้วนะครับแล้วก็เสียสมดุลแบบเต็มที่เช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้ครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 3,620 เหรียญนะครับถ้าเกิดภายใน 2-3 วันนี้ราคาทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 3,620 เหรียญลงมาได้ครับจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางทันทีนะครับอาจจะมีคนติดดอยสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยอาจจะปรับตัวลงต่อนะครับได้ถึงกรอบแรกราคา 3603 ถึง 3605 และกรอบที่2ครับได้ราคา 3593 ถึง 3595 กรอบที่3ครับอยู่ที่ราคา 3578 ถึง 3580 แล้วก็กรอบที่4ครับอยู่ที่ราคา 3566 ถึง 3568 นะครับ แต่ ถ้าเปิดตลาดมาจันทร์อังคารพุธนะครับนะ ราคาทองคำยังยืนเหนือราคา 3620 ได้อยู่นะครับ บอกได้เลยว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นราคาทองคำนิวไฮใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ราคาทองคำเนี่ยมันจะมีโอกาส rebound กลับตัวขึ้นไปในกรอบแรกคือ 3660 ถึง 3665 นะครับกรอบที่2ครับ 3680 ถึง 3685 แล้วก็กรอบที่3ครับ 3704 ถึง 3710 นะครับจะเห็นได้ว่า เมื่อเข้าถึงกรอบนี้ปุ๊บจะกลายเป็น new high แล้วนะครับและสูงสุดที่อาจารย์เติ้งคำนวณได้ครับราคาทองคำจะเห็น new high ที่ประมาณ 3,717 เหรียญนะครับ 3717 นะ โอเคฉะนั้นต่อต้องดูกันว่าทองคำเนี่ยจะยังยืนเหนือ 3620 ได้ตลอดหรือเปล่านะครับ เมื่อรู้ว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นไปถึงไหนแล้วนะครับฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องรู้จุดเข้าซื้อ buy ด้วยนะครับนะว่าจะซื้อเข้า buy ตรงไหนดีนะครับ อันดับแรกเลยครับให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอไว้นะครับไม้แรกที่ราคา3648นะครับทะลุไปได้ไปปิดกำไรที่3653ถึง3655ไม้ที่2ตั้งซื้อที่ราคา3652ทะลุไปได้ปิดกำไรที่3660ถึง3662ไม้ที่3ครับตั้งซื้อที่ราคา3658นะครับทะลุไปได้ครับไปปิดกำไรที่ราคา3662ถึง3665นะครับ ไม้ที่4ครับไม้นี้ครับเปิดซื้อบายหมดหน้าตักเลยครับถ้าเกิดทองคำทะลุ3665ขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา3673ถึง3675แล้วก็ไม้ที่5ครับตั้งซื้อที่ราคา3673นะครับทะลุไปได้ก็รอปิดกำไรที่ราคา3680ถึง3685นะครับและสุดท้ายและท้ายสุดครับถ้าทองคำทะลุ3685ขึ้นไปได้นะครับยังไงก็ทะลุ 3,700 เหรียญขึ้นไปนะครับนะอาจจะไประดับประมาณ 3,704 ถึง 3,706 นะครับก็ฟลุกจริงๆก็สูงสุดที่ผมคำนวณได้ก็ประมาณ 3,717 เหรียญนะครับนะ แต่กลับกันนะครับถ้าเกิดราคาทองคำนะหลุดต่ำกว่า 3620 ลงมาได้นะครับนะใครอยากจะเปิดขายเซลล์ลงมาก็ทำได้นะครับนะก็ปรับตัวลงมาเรื่อยๆตาม ที่ผมบอกไว้เมื่อตอนต้นเมื่อกี้นะครับนะแล้วก็ต่ำสุดเนี่ยทองคำนะครับถ้าหลุดต่ำกว่า 3620 ลงไปได้นะมีโอกาสจะลงไปถึง 3,545 จนถึง 3,550 เหรียญได้เลยนะครับ อ่ะจบสำหรับ Gold Spot นะครับทีนี้มาดูส่วนของทองแท่ง 96.5 กันบ้างนะครับสั้นๆได้ใจความครับว่าทองแท่งนะครับตอนนี้จดเอาไว้เลยว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางของทองแท่ง 96.5 ครับอยู่ที่ราคา 54,400 บาทต่อบาททองนะครับถ้าเกิดหลุดลงมาได้นะครับทองคำจะเกิดสัญญาณเทขาย sell นะครับทองคำก็จะปรับตัวลงต่อครับมาที่ราคา 54,250 54,100 53,900 และต่ำสุดที่ประมาณ 53,700 บาทนะครับ ทั้งหมดเนี้ยนะครับ ให้ทยอยเข้าซื้อ ทุกไม้เลยที่ผมบอกนะครับและถ้าเกิดมันพีคสุดครับมันลงไปแตะได้ถึงประมาณ 53,500 ก็ซื้ออีกเช่นเดียวกันนะครับนะ เก็บ buy ไว้ก่อนนะครับราคาที่บอกนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากจะเล่น sell ลงมาเมื่อทองคำหลุดต่ำกว่า 54,400 บาทก็เปิดขาย sell ได้เช่นเดียวกันนะครับนะ แต่ ถ้าเกิดราคาทองคำครับยังยืนเหนือราคา 54,400 บาทได้อยู่นะ อันเนี้ยไม่ต้องสงสัยเลยว่ายังไงทองคำก็จะปรับตัวขึ้นไปต่อแน่นอนนะครับนะเพราะกรอบที่มันจะขึ้นไปต่อครับมันจะกลับขึ้นไปที่ประมาณ 55,000 ถ้วน จนถึง 55,100 บาทต่อบาททองนะครับแล้วก็กรอบที่2ครับจะสามารถขึ้นไปได้ถึงประมาณ 55,300 ถึง 55,400 บาทต่อบาททองนะครับซึ่ง มันจะเป็นนิวไฮสูงสุดที่จะเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงอาทิตย์นี้นะครับนะก็เดี๋ยวคงต้องดูว่าจะเป็นไปตามแผนที่ให้เอาไว้หรือไม่อย่างไรนะครับนะก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็มา บอกเล่านะครับให้กับนักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับนะได้เอาไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับนะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมอาจารย์เติ้งแล้วกันนะครับนะก็ไม่มีอะไรถูก 100% นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรผิด 100% เช่นเดียวกันนะครับอาจารย์เติ้งให้แผนวันนี้เนี่ยมีความถูกต้องแม่นยำ 90% นะครับนะก็ใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่นะครับในวันพุธนะครับนะว่าทองคำที่เหลือนะครับในช่วงปลายอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะครับยังไงก็เจอกันใหม่ครับกับอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ